นอนเลยครับ นอนเลยครับ
เอานอนลงนอนลง
อืมอืมอืมเอ
อ้าว
อ
นอนเสาหลาลับตายาสีกลม
โอ้ย ไม่นอนเลยครับหัวตั้งเลยหัวตั้งเลย
เอ๊นอนเออ
หัวตั้งเลย
อย่าไปห้วยไปสอนป้าซิว
เอ๊ะ พรีเซนเตอร์ไม่ยอมนอนนะพรีเซนเตอร์ไม่ยอมนอน
มันบ่นอนให้แล้ว เอา
อ่ะจุ๊บจุ๊บ
เห็นเตะเตะแล้วซิว
เต้หน้าตาสดชื่นขนาดนี้
แต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่ง เต้า
เล่นอะไรกันเหรอ
มู่ยโมมาเพลทมึงเพลท
กัดจน
คนสองบ้านเนาะ เป็นยายอุตสนอมเลย
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มี อุปกรณ์ใหม่นะครับ สั่งมาจากแอปนะครับ เพื่อที่จะมาทำเปลไปอัดเกว เปลไกวอัตโนมัตินะครับเนี่ยจากที่เราใช้มือไกวอย่างเงี้ย
Wow.
เนี่ย เนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะทำยังไงให้แบบ คุณไม่ต้องมานั่งไกวนะครับลูกชายก็ นอนแป๊บเดียวก็ตื่นแป๊บเดียวก็ตื่นนะครับถ้าไม่มีคนไกว เดี๋ยวเรามา modify เปลจากเอามือไกวเนี่ย มือไกวเนี่ย ทำให้แบบไม่ต้องใช้คนไกวละ เราก็มี มอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับที่สั่งมานี่ตัวนี้ ตัวนี้เลยตัวนี้เลยเนี่ยนี่ ยี่ห้อนี้อันนี้รับประกันมา1 เดือน นี่ตัวนี้นะครับนี่ มอเตอร์ตัวนี้เราจะมีชุดอุปกรณ์ควบคุม ชุดอุปกรณ์ควบคุม อันนี้ผมแกะแล้วนะครับที่จริงสั่งมาใหม่ แกะดูแหละ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ควบคุมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะติดตั้งยังไง นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีมอเตอร์นะครับมอเตอร์1ตัว ตัวควบคุม1ชิ้น1อัน แล้วก็ตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงเปลตัวนี้กันนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดติดตั้งกัน ก็คือเดี๋ยวดูระยะเปลเดิมนะครับระยะนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะติดตั้ง
ไอ้โย ใช่เยอะ ใช่เยอะเองบอกมันบอกเครื่อง
บอกเฮ้ย
ใช่เยอะ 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 ใช่เยอะ
มาดูระยะติดตั้งก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นเปลเดิมก็จะมีโซ่อยู่ เดี๋ยวเราก็จะแขวนตำแหน่งนี้นะครับแขวน
โอ้ เอา
เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่า ระยะเดิมคือตำแหน่งนี้นะครับระยะเดิม เราต้องการที่จะ ให้เปลอยู่ระดับนี้ไม่สูงมากครับเดี๋ยวลูกตก เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการ เจาะยึดน็อตตรงนี้นะครับเจาะยึดน็อตเสร็จปุ๊บ ทำคานรับ แรงลงมานี้นะครับ ทำไม้รับแรงมาตรงนี้ แล้วก็เจาะยึดไม้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ น่าจะโอเค เดี๋ยว อันนี้ประมาณตัดเผื่อมาก่อนก็ได้นะครับ ตัดเผื่อมา50ตัวนี้สัก20 เซน โอเคเดี๋ยวเราไปหาวัสดุอุปกรณ์กันก่อนดีกว่า อันนี้ปลูกไว้เหมือนเดิม ไว้เหมือนเดิมก่อนให้ลูกนอนก่อน นี่ครับมันจะมีเศษไม้พวกเศษไม้อยู่ เดี๋ยวน่าจะต้องเอา เดี๋ยวเอาวงเดือนมาซอยเอา นี่เศษไม้ เดี๋ยวดูว่าเราใช้ชิ้นไหนได้บ้าง ตรงนี้พ่อแกก็ยกลงรถนะครับ นี่เศษไม้นี่เหมาะเลยเนี่ย นี่ตัวนี้ได้ ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ เราก็หาตะปูเกลียวนะครับเนี่ยผมมีตะปูเกลียวเก่า ตอนแรกผมว่าจะใส่น็อตแต่ผมมีตะปูเกลียวเก่าอยู่ ผมเลยเอาตะปูเกลียวเก่ามาใส่นะครับ ตัวนี้ยึดตัวนี้ไว้ก่อน เขาบอกว่ามอเตอร์ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง100 กิโลเลยนะครับ นี่ ชิ้นหนึ่งเราจะติดตรงนี้ แล้วคาบตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับให้มันแข็งแรง
ได้แล้ว
พ่อ Yui มาอยู่กี่วัน
3 วัน
วันอังคาร
มีไม้ด้วย
นี่กูมาถ่ายฝั่งนี้
ถือไปเลยเหรอ
เอลินไม่เคยได้กินอย่างนี้นะเนี่ยเอลินอ่ะ เอลินกินแต่ซีรีแลกได้ลูก
โตมาใหม่2 ขวบมันก็กินข้าวต้มข้าวกินนะ วันนี้กันก็ กินข้าวไม่กินนะ
วันนี้ลองเบิ่งแล้วว่ะ ขาข้อว่ะ
เป็น
จำปอเกิดไม่ได้เหมือนเอดิน เอดินเป็นคนกินไหมไม่ติดคอนะเอดิน
ต้มไก่กินกับต้มเที่ยงกินกับต้ม
อันนี้อ่ะ
ใครกินอัดคนกินบ่เบิดหรอกมันกิน
มันมีโวลต์อะไรอ่ะ
นั่นแหละปรับความเร็ว
เหรอ
เอ้ยปั่นแต่มันเอามาป้อนเบิง ก็กินอีกไปมาไปมากิน
จับตรงนี้ไว้
เดินรสชาติ
ผู้ช่วยนะครับ ช่วยกำลังขันน็อต
แต่บ่ หมดแล้วนี่โบเบโบเบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่ modify
หมดแล้วโบเบแล้ว
เปว่ามันจะสั่นแรงไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรีวิว
โอ้ย
พรุ่งนี้เตชินนอนแล้วค่อยรีวิว แต่วันนี้แค่นี้แหละ
ปี 2001 พัดลมปี
มุกไว้มุก
ต้องยืนขันใหม่ทำไม
2000 ข่อยบ่ปี 2001ดอก
เฮ้ยร้อน นั่นไหมมือแล้ว
เดี๋ยวตีเนี้ยบัดโลคัดอันเกินสามเนาะ
เจียน็อตนี่มันฮ้อน ไหมปะ
ดีนะบนไหมมือ
บอกว่าซื้อจักรยานใหม่
โอเค
นี่
2,600
ค่อยมารีวิวพวกนี้นะครับ
วันนี้มืดแล้วครับ
พอกินข้าวอิ่มแล้วฝนมาตกแห้งๆพ่อใหญ่ก็บ่ทันได้กิน
บ่แมนเขาปิดห่วยทีน้ำมันคือบ่มาเขื่อนเลยนะเขื่อนคือแห้ง
รับ น้ำหนักได้ 100ครับ
บ่มีน้ำเลย
เออเขื่อนบ่ปิดถ้าปิดห่วยมันก็เรียบร้อย
ว้าว
น้ำจากเขามา นี่ครับหลังจากทำเสร็จแล้วครับผลลัพธ์ไม่ต้องมีคนไกวครับผม วิธีการติดตั้งของผมก็จะทำคานยึดกับเปลเดิมนะครับนี่ ยึดเป็นตัว L ค้ำแล้วก็ล็อกมอเตอร์ไว้สองด้าน ก็จะมีสวิตช์ตัวปรับความเร็วนะครับตัวนี้ นะครับเร่งเร็วก็เร็วนะครับเร่งเอาประมาณครึ่งหนึ่งก็โอเคแล้ว แต่เคล็ดลับที่จะทำให้เปลมันไกวอัตโนมัตินะครับก็คือต้อง ล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกตัวนี้ให้มันไม่ขยับได้นะครับถ้าเป็นข้อต่ออะไรก็ต้องล็อกให้มันไม่ขยับนะครับมันถึงจะไกวได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ